มาสเตอร์ตอนเด็กน่ะทั้งหล่อทั้งเท่ฉลาดเรื่องบู๊ก็เก่ง คน perfect อย่างเนี้ยไม่น่าจะหาตัวยากนะ เออจริงด้วยด็อกเตอร์บอกเขาเรียนหนังสืออยู่โรงเรียนแถวนี้นี่นะไปแถวโรงเรียนต้องเจอตัวมาสเตอร์แน่ๆเลย
<laughs> มาเอาไปดิมาเอาเลย
เอาลูกบิดของฉันคืนมานะ
ถ้าอยากได้ลูกบิดคืนก็ชนะฉันให้ได้ก่อนดิ
น้อย
แย่มากทำไมนิสัยแย่เหมือนหน้าตาเลยเองนี่
เอาคืนมานะ
อันนี้ต้องสั่งสอนหน่อยแล้ว
เอาคืนมา
หยุดนะ
ฮะ
ฮะ
โตขนาดนี้แล้วยังจะแย่งของเล่นเด็กอีก ไม่อายบ้างหรือไง
ฮะ นายเป็นใครกันหรือ
ชื่อของฉันก็คือโอเว่น
โอเว่นมาสเตอร์นี่นะ
ฮะคนผอมขี้ก้างอย่างนายยังจะกล้าช่วยคนอื่นอีกเหรอ วอนซะแล้ว
คืนลูกบิดให้เข้าไป
โอ้ก็ได้ถ้านายทำให้มันสีเดียวทุกด้านได้อะนะฉันจะคืนมันให้เขาก็ได้
ได้ตกลงตามนี้
ลงมือแล้ว
ฉันก่อนนะ ดูฝีมือเป็นไงอะไหวมะ
สบายมากส่งมาเลย
อืมนายว่าสบายไง นานแล้วนะ
เดี๋ยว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 
นานแล้วนะ
แป๊บนึง
มาสเตอร์สู้เขา
อืมนี่อืมเออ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 เดี๋ยวเดี๋ยวสิเดี๋ยวก่อนอืมอืม
จะเสร็จไหมเนี่ยวันนี้อืม
โอ้ย
พี่ครับ
ฮะ
คืนลูกบิดให้ผมได้ไหมครับ นานแล้วนะ
เออเออรอแป๊บนึงพี่จะทำได้แล้ว
ไม่ต้องแล้วเจ้าอ้วนนั่นไปแล้วล่ะ
ฮะไปแล้วเหรอไงเป็นงั้นน่ะ
เขาเห็นพี่เล่นตั้งนานน่ะยังทำไม่เสร็จสักหน้าก็เลยเบื่อเดินกลับไปแล้วล่ะหากผมไม่กลับบ้านต้องถูกแม่ว่าแน่เลยพี่คืนลูกบิดให้ผมได้ไหมอ่ะ
เออ อ่า อืม
นี่
อ๋อขอโทษนะ ลูกบิดทำไมเล่นยากจังอะ ฮะงานนี้ตายแน่ต้องรีบไปเรียนพิเศษแล้ว
ขอสักทีเถอะ
โอ๊ยเจ็บใครกันน่ะเขกหัวฉันน่ะ ออกมาเดี๋ยวนี้นะ
ทำไมไม่เอาไหนอย่างนี้นะ
เสียงเสียงใครพูดอ่ะ เฮ้ยผีหรือเปล่าฮะ
ฉันรู้สึกผิดหวังจริงๆเลย
ผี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 หลอก ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ๊ยโอ๊ย ช่วยด้วยช่วยด้วยปล่อยฉันลงนะปล่อยฉันลง
ฉันไม่ใช่ผีนะฉันเป็น super robot มาจากอนาคตชื่อว่าเดริก
ถ้าถ้าทนายไม่ใช่ผีก็ก็ก็ปล่อยฉันลงสิ
อาจัดให้
โอ้ยโอ้ย
อืม ฉันเป็นหุ่นยนต์จากปี สองพันสามสิบสอง ฉันย้อนเวลากลับมาเพื่อตามหานายนะ
ตามหาฉันเหรอ นี่นายจำคนผิดหรือเปล่าเนี่ย
นายชื่อโอเว่น เอ่อ เรียนหนังสืออยู่โรงเรียนแถวนี้เนี่ยแหละ สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลกรัม ใช่ไหมะ
เออนาย นายรู้ได้ยังไงอะ
ฉันก็ไม่อยากจะยอมรับหรอกนะ แต่นายคือเจ้านายที่ฉันตามหาจริงๆ
ฮะ ฉันเป็นเจ้านายของนายเหรอ แล้วนายมาหาฉันทำไมอะ
เพราะว่ามีแต่นายเท่านั้นน่ะ
เนี่ย
ที่ปกป้องโลกในอนาคตให้พ้นจากการทำลายได้ไง
ปกป้องโลกเหรอ
ใช่ ในโลกอนาคต มนุษย์ได้ประดิษฐ์แหล่งพลังงานที่เรียกว่า Q-BORG นำมาซึ่งชีวิตที่สวยงาม ทว่า มีคนเลวชื่อสแตน กลับคิดจะใช้พลังของ Q-BORG ครอบครองโลก ถึงตอนนั้น ตัวนายในอนาคตจึงปรากฏตัว พาเหล่านักรบผู้กล้าไปสู้กับสแตนยังไงเล่า
ฉันเหรอ เออ เออเออ เออ ยอดไปเลย ที่แท้ฉันก็คือผู้ปกป้องโลก หากฉันปกป้องโลกได้ ครูก็จะไม่ลงโทษฉัน แม่ก็จะไม่ด่าฉันอีก <laughs> ยอดเลย เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนที่จะปกป้องโลก ฉันมีวิกฤตสำคัญที่ต้องคลี่คลายก่อนอยู่อะ
อะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอะ
นายต้องช่วยฉัน ไปกับฉันแล้ว
เฮ้ยนายจะพาฉันไปไหนอะเฮ้ยปล่อยฉันนะ ฮะ ตกลงมันเรื่องอะไรเนี่ย
<laughs> เออคือว่าพรุ่งนี้ฉันมีสอบคำนวณน่ะ แต่ว่าฉันอ่อนวิชาเนี้ยนายบอกว่า นายมาจากอนาคตใช่ไหมล่ะแปลว่าต้องฉลาดมาก
เออเออ เออ
สอบคำนวณพรุ่งนี้นายช่วยบอกคำตอบฉันทีนะ ขอร้องละนะ
บ้าที่สุดเลยฉันไม่มีทางช่วยนายโกงสอบหรอกนะ
เออ อืมช่วยฉันหน่อยนะ ถ้าพรุ่งนี้ฉันสอบตกอีกแล้วก็ ปีนี้ฉันมีหวังซ้ำชั้นแน่เลย ถ้าต้องซ้ำชั้นแล้วฉันจะปกป้องโลกได้ยังไงล่ะ เดี๋ยวฉันเลี้ยงแบตเตอรี่นายนะ ช่วยฉันหน่อยนะ ช่วยหน่อยเออเออ
โอ้โหอะไรเนี่ย
อ๋อ
เห็นฉันเป็นอะไรฮะ นึกว่าแค่แบตเตอรี่สองก้อนก็ซื้อฉันได้หรือยังไงอะฝันไปเถอะเฮ้ยยะ เฮ้ยนี่นะ เป็นไง
เดริกช่วยฉันหน่อยนะ
ฝันไปเถอะท่องหนังสือเอาเองเถอะ
ฮะ ฮะ เดริกนายทำอะไรอ่ะทำไมกลายเป็นกระป๋องไปแล้วล่ะรีบออกมานะนายต้องช่วยฉันเตรียมสอบนะเข้าใจไหม
อยากให้ฉันออกไปเหรอก็หาทางเอาเองสิ
หาทางเอาเองเหรอแล้วจะทำยังไงล่ะ อ๋อใช่แล้ว <laughs>
เออเออเออ เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
เล่นนี้เลย
เฮ้ยหยุดนะใช้กำลังมันแก้ไขไม่ได้นะ
แล้วแล้วจะให้ฉันทำยังไงเล่า
ใจฉันปรากฏตัว นายต้องบิดกระป๋องใบนี้ให้ตำแหน่งสีบนกระป๋องเรียงตัวกันอย่างถูกต้องสิไม่งั้นนายก็ไม่มีทางได้เห็นฉันอีกครั้งแน่นอน
ฮะอะไรนะอีกแล้วเหรอ
ทำไมนายกลัวหรือไง
ใครกลัวกันเล่าฉันจะบิดให้นายออกมาให้ดูเลย
อืม
นี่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 แน่เลยเอ๊ะเอ๊ะ ไม่ยอมแพ้หรอก
นี่ผ่านไปคืนนึงแล้วนะฉันว่านายเลิกทำเถอะนะโอ้ยหัวหมุนหมดแล้ว
ไม่ได้นายไม่ออกมาใครจะช่วยฉันสอบล่ะฉันต้องทำให้ได้เลย
โอเว่น ทำไมยังไม่ไปโรงเรียนอีกฮะวันนี้มีสอบนะถ้ายังไม่ไปต้องสายแน่
จะไปเดี๋ยวนี้ละครับขออีกสองนาทีนะครับ
รีบไปเร็วๆนะ
โอ้ยนายรีบไปโรงเรียนดีกว่ามั้ง
ถึงจะสำเร็จแล้ว อีกนาทีเดียว ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น เดริกแปลงร่าง
เฮ้ย ย่า
ยอดไปเลยฉันได้เจอนายอีกแล้ว
นายนั่งบิดมาหนึ่งคืนเต็มๆเลยนะ
เงียบเถอะนะรีบไปกันเร็วจะสายแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เมื่อวานดีดลูกแก้วหนุกมากเลย
ถนนใหญ่ก็มีทำไมถึงมาทางนี้เนี่ยฮะ
ทางนี้ถึงโรงเรียนเร็วสุดนะ พ้นสวนตรงนี้ไปเมื่อไหร่ก็จะถึงโรงเรียนพอดี
รู้ก็รู้ว่าจะมีสอบน่าจะรีบออกมานะ
ก็เพราะใครกันเล่า
ไม่เกี่ยวกับฉันสักหน่อยอ่ะนายอืดอาดเองมาโทษฉันได้ไงเล่า
อย่าพูดมากนะรีบไปเถอะ ตลก วิ่งเร็วเข้า ต้นไม้นั่น
โอเว่นระวัง เฮ้ยนี่นะ
แย่แล้วเดริก ข้างล่างเป็นลานเด็กเล่นมีเด็กอยู่หลายคนจะทำให้ต้นไม้หล่นไปไม่ได้นะ
ไม่ไหวแล้วพลังฉันไม่พอจะหมดแรงอยู่แล้ว
นายเป็น super robot จากอนาคตไม่ใช่เหรอทำไมแค่นี้ทำไม่ได้ล่ะ
ก็เพราะนายนั่นแหละเมื่อคืนฉันถูกนายกวนทั้งคืนตอนนี้พลังของฉันใกล้จะหมดแล้ว
แล้วจะทำยังไงดีล่ะ
ฉันมีวิธี สปินดราก้อน
ฮะ